อรุณสวัสดิ์จ้า วันนี้ทุกคนเราจะพาทุกคนไปโรงเรียนกันอีกแล้วนะทุกคน ซึ่งก็กลับมาอีกครั้งแล้วกับการทำ vlog เนาะ ซึ่งช่องเราเนี่ยจะแบบว่าจะไม่ได้ทำ vlog แบบว่าติดต่อกันขนาดนั้น แบบว่านานๆที่จะทำเนาะ ก็วันนี้เราก็อยู่ที่โรงอาหารเนาะ ก็ไปส่งเพื่อนซื้อของมา แล้วก็แบบว่าขึ้นมาบนห้องต่อเลย วิชาแรกของเราวันนี้ก็จะเรียนเป็นวิชาภาษาอังกฤษฟังพูดนะทุกคน ก็ครูก็แบบว่าจะสั่งงานให้เขียนสักอย่างเนี่ยทุกคน ก็คือจำไม่ได้เหมือนกัน มีประมาณ 50 ข้อทุกคน แล้วแบบว่าตอนเช้าคืออากาศหนาวมากทุกคน คือแบบว่าที่แพร่ก็คือแบบว่าหนาวมาก คือไม่อยากตื่นเช้ามาโรงเรียนเลย เพราะว่าอากาศมันหนาว อยากห่มผ้าทุกคน ตอนนี้เราก็คือว่านั่งเขียนไปนะทุกคน แบบชิลๆ แบบว่า 50 ข้อก็นั่นแหละ 50 ข้อ นี่เลยนะทุกคน ที่เขียนไปทั้งหมดนั่นเอง 50 ข้อนั่นเอง คือว่าเยอะมาก ต่อมาจ้ะทุกคนจะเป็นวิชาชีววิทยานะทุกคน ก็คือเราก็แบบว่าจะไม่ได้ถ่ายอะไรมาก ก็จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะทุกคน ก็แบบมีการมองกล้อง ยิ้มไปหนึ่ง เก๊ก บายบายไปหนึ่ง อ่ะ ยิ้มยิ้มใส่กล้อง จ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักเที่ยงแล้วนะทุกคน คือเราลืมถ่ายตอนไปกินข้าวจ้า คือลืมถ่าย เพิ่งนึกได้ตอนแบบว่ากินข้าวเสร็จทุกคน คือลืมเลย วิชาต่อมาจ้ะทุกคนเป็นภาคบ่ายแล้วนะ เราจะเรียนเป็นวิชาภาษาไทยภาษาใจนั่นเอง ก็คือ ก็จดเลยนะทุกคน จดแต่ว่าตามทีวีที่ครูเปิดให้เลยนะทุกคน ก็จะเรียนเป็นภาษาบาลีบาใจ อ่ะทุกคน แบบเพื่อนเราคือแบบว่าแต่งตัวว่าแฟชั่นใหม่แล้วหนึ่ง และตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกเรียนแล้วนะทุกคน เราลืมบอกเลยทุกคน วันนี้ก็คือจะมีเพื่อนมานอนที่บ้านนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยววันต่อมาเนี่ยเราจะไปทัศนศึกษา ก็เลยว่าวันนี้ก็เลยมีเพื่อนมานอนบ้านหนึ่งคนนั่นเองทุกคน วันนี้ก็คือช่วยเพื่อนแต่ว่าถือของ คือแบกของมา ก็หนักเหมือนกันนะทุกคน ก็คือว่ามีเพื่อนมานอนบ้านหนึ่งคน แต่ก่อนจะกลับบ้านนะ เราจะไปส่งเพื่อนซื้อเสื้อคลุมเพื่อที่จะใส่ไปทัศนศึกษาพรุ่งนี้นะทุกคน นี่คือแบบว่าร้านนี้แบบเสื้อผ้าคือแบบขายเยอะมากทุกคน มีทั้งเสื้อผ้า เสื้อ แล้วก็มีแบบเสื้อแขนยาว มีกางเกงทุกคน ราคาเริ่มต้นที่แบบว่า 100 บาทเท่านั้นทุกคน คือแบบว่าถูกมากทุกคน แล้วคือแบบว่ามีหลายแบบมาก เสื้อทุกคน เอวลอยก็มี แต่เพื่อนเราก็คือมาซื้อเป็นเสื้อคลุมที่จะใส่ไปพรุ่งนี้ ตอนนี้คือว่ากำลังเลือกอยู่ ก็แบบว่ามายืนส่องกระจกนิดนึง เอาล่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านจ้า และตอนนี้ทุกคนเราก็วาร์ปมาที่บ้านแล้วนะ หลังจากที่ไปซื้อของมา เพื่อนเราก็คือลืมบอกเลยว่าเพื่อนเราเนี่ยว่าซื้อเล็บปลอมมาติดด้วย คือแบบว่านั่งติดกันฉ่ำเลยจ้า บอกว่าเล็บปลอมเนี่ยแบบเป็นสีแบบชมพูฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมาก ก็แบบว่านั่งติดไปนี่เห็นไหม ก็ค่อยติดไปทีละชิ้นสองชิ้น ก็คือเพื่อนเราซื้อเล็บปลอมมาในราคาจำไม่ได้เหมือนกัน น่าจะประมาณ 30 บาทมั้งทุกคน เป็นสีชมพูแบบมีลายกับไม่มีลาย และตอนนี้เราก็แบบว่าหลังจากติดเล็บเสร็จก็มาเล่นสเก็ตบอร์ดสเก็ตใจต่อเลยทุกคน นี่ เอาเพื่อนเราแบบจะโชว์สเต็ปการเล่นเป็นหนึ่ง เอียงซ้ายเอียงขวาโยกซ้ายโยกขวาจ้า อ่ะ ชูสองนิ้วไปหนึ่ง ฉ่ำ สองนิ้ว เดี๋ยวทุกคนรถมารถมา รถมา เอา รถมาจ้ารถมา ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะทุกคน แล้วก็มากินชายสี่นะทุกคนนะ ชายสี่หมี่เกี๊ยวนั่นเอง เพื่อนเราก็น่าจะกินเป็นเกาเหลามั้งทุกคน ก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่เรากินเป็นเย็นตาโฟไม่ผักนะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวจะมาชิมน้ำกันก่อนเป็นอันดับแรกนะ ตอนนี้ขอเป่าก่อนเพราะมันร้อนนะทุกคน คือแต่ว่าน้ำเขาเนี่ยเขาก็แบบว่าไม่ปรุงก็ถือว่าอร่อยแล้วนะทุกคน ถือว่ารสชาติกำลังดีเลยนะ ต่อมาจ้าเป็นปลาหมึกมั้งทุกคน หมายว่าปลาหมึกคือว่าอร่อยมาก คือทุกคนแบบว่าเป็นคนชอบกินปลาหมึกอยู่แล้วเหมือนกันนะ ก็อร่อยกรุบกรอบเหมือนกัน ความแบบหนึบๆเหนียวๆของปลาหมึกอยู่แล้วนะ เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะทุกคน ขอลาไปกับเย็นตาโฟเย็นใจนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย